คลิปนี้ คลิปนี้ นี้ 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 นั่นแหละครับ ไม่มีสักตัวเลยนะไอเซนเพราะฉะนั้นผมพอแล้ว
God, please, no! No!
และอีเวนต์นะครับกำลังจะหมดลงในอีก เก้า วันนะครับ กับอีกประมาณ ยี่สิบสาม นาทีนะครับ ผมว่าผมน่าจะไม่เล่นรักพอเรียสตาร์ไม่เล่นรหัสเดียวครับ เล่นทุกรหัส สี่ ตัวเหมือนที่ผมเคยทำ และในคลิปนี้ผมจะเล่น challenge รายวันสุ่มจนกว่าจะได้ unique ได้ unique เมื่อไหร่คลิปนี้จะจบลงทันที ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยาวเป็นชั่วโมงหรือเป็นวันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมก็เล่นทุกวันนะไม่เคยได้เลยนะ วันหนึ่งสามารถเล่นได้หนึ่งรอบ ผมมีสี่รหัส ผมสามารถเล่นได้วันละถึงสี่รอบ เดี๋ยวขอผมจัดตัวสักครู่ ขอขอบคุณผู้สนับสนุน bew pakorn ไม่ว่าจะเป็นตัวละครใน map Anime Adventure ตัวเพชร และการฟาร์ม map Anime Adventure มีครบจบในที่เดียว ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ ไปตกปลา ไปตีกอล์ฟ หรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง เอ เอฟ เค แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี พร้อมแล้วก็ลุยได้เลย ขอเยอะๆหน่อย ตาแรกอะตาแรกของคลิปขอเยอะๆหน่อย หนึ่งอันออกไม่ใช่ <laughs> อุ้ยสี่สิบเจ็ดเลยเหรอ ไหนมา จัดมาดิ สี่สิบเจ็ดอัน ริปเปอร์ มาถึงก็ลุ้งเลย อุ้ยอเดป อันอื่นจะแยกเอาอเดปให้กู ห้าสิบแปดรอบเนี้ย โอ้โหสิบหก โอ้ มาเร็วไปไวจัดโกคูไชนี่ อ่ะ ได้แค่เท่าไหร่เองสามรอบปั๊บปั๊บปั๊บไปเปลี่ยนรหัสรอบนี้ขอตึงๆ เดือดเดือดโหดๆปั๊บ อุ้ยทำไมมันได้หน่อยจังอ่ะ ไอ้แค่นี้เองอ่ะ มันได้สองทีจบแล้วปั๊บปั๊บจบ อุ้ยได้ sniper เมื่อกี้ได้ไปถึงยี่สิบรอบนี้ขอห้าสิบ อุ้ยสามสิบเก้าถือว่าได้อยู่นะน้องพี่ มากดกันรัวๆครับสี่สิบสอง ปั๊บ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  รัวเกินวันไหน unique วันถัดไปแล้วได้กี่อันรอบนี้ ห้าสิบไหมอุ้ยสี่สิบหกกดแบบรัวๆปึ๊บปึ๊บอู้ สองทีได้ Reaper ไม่เอาเจ้า unique เรื่องเยอะซะด้วยช่องนี้ หมดแล้วตัวที่สองของวันที่สองห้าสิบ สิบหกเมื่อกี้ได้เยอะแล้วรอบนี้ให้แค่สิบหกมาแบบปุ๊บปั๊บจัดมีแค่ยี่สิบสี่รอบปุ๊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 บหมดตัวที่สามขอเยอะๆหน่อย ยี่สิบสี่ ไม่เยอะมากแล้วก็ไม่ใช่น้อยกลางๆมาเร็วไปเร็วเหมือนเดิมครับ ห้ารอบปุ๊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 บ ตัวสุดท้ายของวันที่สองแล้วครับรหัสหลักผมเอง ยี่สิบเก้าไม่แย่ หกรอบมาอาลูคาดยูนิคลุย ไหนอะ โอ้กลับมาหมัดอีกแล้วกลับมากล้ามเนื้อวันถัดไปแล้วครับ มาดูกันว่าตัวหลักผมจะได้กี่อันนะ ป๊าบเข้าให้สี่สิบสองเยอะอยู่สี่สิบสามอันกดอย่างรวดเร็วป๊าบอุ้ยโหทีเดียวริปเปอร์ เอาไงดีเก็บไว้ก่อนดีไหม เก็บไว้ก่อนแล้วกันไปที่ตัวนี้ สามสิบแปดไป จบไหมคลิปนี้คลิปนี้จบไหมคลิปนี้จบไหมไม่จบ มาดูซิตัวนี้ได้เท่าไหร่ หนึ่งอ๋ออย่างอย่างอย่างยี่สิบเก้าครับ ได้ยี่สิบเก้าเอามาดูดิว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะจบตอนไหนนะ จะได้กี่โมงก็ไม่รู้ ไหนโกคูอะอ่ะนี่อะ มา ยี่สิบเก้า unique unique โอ้ย อ่ะจบไปอีกรอบได้กี่อันรอบนี้ สามสิบสาม กลับมาที่ Dark Mage Shiny ครับ แบบเร็วๆเลย มาแล้วทุกคน What แล้วเป็นตัว shiny ด้วย คลิปนี้ได้จบแล้วคลิปนี้ได้จบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบกดเทสนี้เดี๋ยวผมจะมาทำต่อ โอ้ยมาแล้วว่ะ แถมให้มันเหลือ ฮะ
What the fuck
ไอ้เหี้ยไก่มึงโชคดี
What?
จังวะ
What the What the fuck?
ไอ้เมฆดวงดีเกินเมฆ
ปัญญาอ่อนเกินเกมไอ้เหี้ย
โอ้ไม่เห็นได้บ้างเลยวะ
ไอ้เมฆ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 
What the fuck?
ไอ้เมฆฟังกูนะพรุ่งนี้มึงออกจากบ้านดูรถซ้ายขวาเลยนะ
What?
จริงเลยพรุ่งนี้มึงตื่นมามึงดูรอบๆเตียงดีๆนะเว้ย
แล้วกูคิดยังไงไม่รู้กดอัดคลิปไว้ด้วย
ไอ้เหี้ย